กอรมน.
นี่ตรงนี้ไม่ได้ยืนยันไม่ได้
ภาค 4 ทวงคืนผืนป่าเกาะสมุย
แล้วมันชันด้วย แล้วก็มาจุดนี้
เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2567 พันเอกดุสิตเกษรแก้ว
แล้วตรงนี้มาดึงตรงแต่ตรงนี้ไม่ได้สำรวจโดยแพทย์จริงกันนี้ผมเลยอยากัจะสำรวจโดยแพทย์จริง
ห วหน้าชุดตรวจสอบแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐ การทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในพื้นที่กองทัพภาคที่ 4 ร่วมกับกอรมน.ภาค 4 หน่วยป้องกันและรักษาป่าที่สุราษฎร์ธานี 16 เกาะสมุย หน่วยจัดการต้นน้ำเกาะสมุย ฝ่ายปกครองอำเภอเกาะสมุย และราษฎรที่ครอบครองพื้นที่ใกล้เคียง เข้าตรวจสอบที่ดินพื้นที่เขาขวาง หมู่ที่ 3 ตำบลตลิ่งงาม อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่นายอากร หุนตระกูล ได้แสดงเจตนารมณ์ มอบสิทธิครอบครองที่ดินคืนให้กับทางภาครัฐ เพื่อให้เป็นป่าสาธารณะ ป่าชุมชนของชาวเกาะสมุย
อันนี้ไม่เยอะประมาณ10กว่าไร่
จากการที่ตรวจสอบที่ดินไปแล้ว 3 แปลงจำนวน 106 ไร่ไม่พบการบุกรุกเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่
เดี๋ยวเมื่อออกถน น
ชุดตรวจสอบที่ดินกอรมน.ภาค 4 จึงได้ดำเนินการทำแผนที่ดิจิทัลแสดงพื้นที่และแนวเขตที่ดิน และจะนำข้อมูลเสนอต่อนายอำเภอเกาะสมุย ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี และสำนักงานที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานีสาขาเกาะสมุย เพื่อเตรียมดำเนินการประกาศเป็นที่สาธารณประโยชน์สำหรับพลเมืองใช้ประโยชน์ร่วมกันของกระทรวงมหาดไทย ผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่าที่ผ่านมาในยุคคสช.กองทัพภาคที่ 4 ได้ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ในการทวงคืนผืนป่าสาธารณะบนเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่นายอากร หุ่นตระกูล ได้มอบให้กับทางรัฐ โดยมีการตั้งคณะทำงานลงพื้นที่ตรวจสอบ และทำข้อมูลที่ดินเป็นรายตำบลของอำเภอเกาะสมุย ว่าที่ดินที่บริจาคมีจำนวนกี่ไร่ ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ไหน มีผู้บุกรุกหรือไม่ และกำหนดค่าพิกัดที่ตั้งที่ดิน พร้อมติดตั้งป้ายแสดงแนวเขต เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในการดูแลรักษา
ลงแปลงมันเป็นเดียวเลย
เพื่อดำเนินการประกาศเป็นที่ดินสาธารณะให้ประชาชน
ใช่ครับ เขาแปลงนี้ปุ๊บอันนี้ก็อยากขึ้นเลย
ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันต่อไป
ใช่ครับ
ภารกิจวันนี้ครับได้รับมอบหมายโดยคณะทำงานนะครับ ร่วมกับทาง อำเภอนะครับ กับคณะทำงานของที่ทางนายอำเภอได้แต่งตั้งนะครับ ในการตรวจสอบที่ดินที่คุณอากรมอบสิทธิครอบครองนะครับ คืนให้กับหลวงนะครับ เพื่อที่จะประกาศเป็นที่ดินสาธารณะครับ วันนี้เราก็มาตรวจสอบพื้นที่ตามแผนที่นะครับที่ทางป่าไม้ได้สำรวจตั้งแต่ยุคคสช.เป็นต้นมานะครับ ปรากฏว่ายังไม่พบการบุกรุกเพิ่มเติมแต่อย่างไรนะครับ เพื่อเตรียมการในการประกาศเป็นที่สาธารณะต่อไปนะครับ วันนี้การคืนที่ดินของรัฐก็คือเป็นที่ดิน สาธารณประโยชน์สำหรับพลเมืองใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ อยู่ในกระทรวงมหาดไทย ซึ่งการหาที่สาธารณะปัจจุบันเนี่ย หายากมากที่จะเป็นที่หลวงที่จะให้ส่วนราชการต่างๆ หรือทำประโยชน์ให้กับราษฎรในวันข้างหน้าต่อไป ซึ่งพื้นที่สูงต่างๆ ตอนนี้ก็จะถูกบุกรุกมากมายนะครับ ซึ่งการประกาศที่สาธารณะทำให้ไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์หรือใครมาบุกรุกได้ อนาคตก็สามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแลนด์มาร์คต่างๆ หรือจะทำประโยชน์อะไรต่างๆ ตามที่ส่วนราชการและชาวบ้านนะครับ ประชาชนต้องการใช้สามารถดำเนินการได้ทุกอย่างครับ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน